สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำเค้กถาดวานิลานะคะ อ่ะ นี่นะก็ทำกันแบบนี้เลยนะ สอนแต่งหน้าง่ายๆนะคะ ใครก็ทำตามได้เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ใช้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ หนึ่งจุดห้า ช้อนชานะ อ่ะ ร่อนนะร่อนส่วนผสมลงไปในภาชนะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของเหลว อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ หกฟองนะ แม่โอใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ตามต่อด้วยนมข้นจืดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ จะใส่น้ำเปล่าไป หกสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปในโถเลยเนาะ อ่ะ และทีนี้ก็จะตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ เกลือป่นนะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยกลิ่นวานิลานะคะ สองช้อนชานะ อ่ะ และทีนี้ก็จะเติม เอส พี Powder นะคะ สิบแปด กรัมนะ ตรา วีว้าว นะคะ อ่ะ และทีนี้ช่วงนี้นะคะ แม่โอมีโปรโมชั่นมาบอกนะคะ วีว้าว มีโปรโมชั่นนะคะ เป็นนะ ซื้อหนึ่งซอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ซื้อสองซอง สองร้อยสามสิบเก้า บาท สามซองนะ ยิ่งคุ้มไปกันใหญ่นะคะ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ อ่ะ ช่วงนี้เป็นส่งฟรีทุกรายการนะคะ โปรโมชั่นนี้มีถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ สามสิบ เมษายนหกสี่เท่านั้นนะคะ รีบๆกันซื้อกันเลยเนาะ อ่า ก็นี่พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ แม่โอ๋ก็จะตีนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ ด้วยความเร็วระดับต่ำนะคะ อ่า นี่นะ ตีไปอย่างนี้แหละนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ แม่โอ๋ก็จะใส่แป้งนะคะ แป้งที่เราร่อนไว้นะ นี่นะ อ่า ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปทีเดียวเลยทั้งหมดเลยนะคะ นะ ก็พอใส่เสร็จก็ตีความเร็วระดับต่ำให้แป้งเข้ากับส่วนของเหลวก่อนนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เราก็จะตีด้วยความเร็วสูงสุดจนเขาขึ้นฟูนะ เนี่ยขึ้นฟูเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้แม่โอ๋ก็จะมาเทใส่ถาดนะคะ อ่า วันนี้ใช้ถาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงเนาะ เพราะว่าแม่โอ๋ทำส่วนผสมเยอะนะคะ อ่า อยากได้ชิ้นหนาๆก็ทำเยอะนะ อยากได้ชิ้นบางก็ทำให้ขนาดเล็กลงนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็เคาะไล่ฟองอากาศนิดนึงนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่เราตีไข่นะ เราวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ อ่ะ วันนี้แม่โอ๋จะอบด้วยไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ สามสิบห้า นาทีโดยประมาณนะคะ ก็อบไปจนกว่าเค้กของเราสุกได้ที่นะคะ พอเค้กสุกได้ที่แล้วก็เคาะนิดนึงนะ เคาะให้เขาเซตตัว แล้วทีนี้เราก็จะ พลิก ให้เอาเค้กออกนะคะ ก็เอาออกง่ายๆเลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ลอกกระดาษไขออกให้เรียบร้อยพักไว้ให้เค้กเย็นเนาะแล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง พอตัดแบ่งครึ่งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทาครีมนะคะ วันนี้ใช้บัตเตอร์ครีมนะบัตเตอร์ครีมก็ไปดูใน คลิปเค้ก rainbow แล้วกันนะคะแม่โอ๋ลงไว้ให้เนาะรายละเอียดการทำนะคะ นี่ก็ทาบัตเตอร์ครีมให้ทั่วนะ แล้วก็จะตามต่อด้วย filling อันนี้เป็น filling สตรอเบอรี่นะคะ อ่ะเพิ่มรสชาตินิดนึงนะ นี่ก็ใส่ให้ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยเค้กอีกชั้นหนึ่งเนาะอ่าก็แบบนี้ แล้วก็ตามต่อด้วยบัตเตอร์ครีมของเราเหมือนเดิมนะคะ สูตรบัตเตอร์ครีมนี้สามารถเก็บไว้ได้ใช้ใช้ได้หลายรอบนะ ใส่ตู้เย็นไว้จะใช้ก็เอาออกมาให้เขาคลายเย็นแล้วก็ทำให้ อะไรนะทำให้เขานิ่มตัวเนาะอ่ะพอเราทำเสร็จเรียบร้อยปาดหน้าเค้กเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดแบ่งชิ้นเลยนะคะ อันนี้ชิ้นแล้วแต่ความชอบเลยนะ จะทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะอ่ะอันนี้แม่โอ๋ก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่สักสี่ชิ้น ชิ้นเล็กสองชิ้นนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยวัดไซส์เอานะคะ นี่เป็นหัวบีบ หนึ่ง เอ็ม เนาะอ่ะก็บีบอย่างนี้นะคะ วนพอถึงปลายก็ดึงนะคะอ่ะก็บีบไม่ยากเนาะ ก็ใส่อย่างนี้เอาวนนะ แล้วก็ดึงนะคะ ถ้าเกิดเราตีบัตเตอร์ครีมได้ที่เขาจะบีบง่ายนะ บีบสวยนะคะ แล้วก็ใส่เชอร์รี่ลงไปนะคะ แต่งหน้าด้วยอัลมอนด์ อันนี้เป็นอัลมอนด์อบให้เรียบร้อยนะคะ อัลมอนด์สไลด์นะคะ ใส่ไปนะ แล้วก็บีบคาราเมลนะคะ อ่า นี่ ใครจะไม่ใส่คาราเมลก็ได้นะ จะใส่เป็นซอสอย่างอื่นได้หมดเลยนะคะ อ่ะ ก็นี่แหละ ก็ใส่กล่องใส่ภาชนะกันตามชอบเลยนะคะ โอเค งั้นแม่โอ๋ขอจบคลิปเลยละกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ